เนี่ยครับข้าวเขียวๆเด้อพี่น้องเนื้อที่แปดไร่นี่นี่ครับ ข้างใน เก้าไร่ครับเป็นป่า เป็นป่าไผ่ครับป่าไผ่ป่ากล้วยที่ปลูกกันไปนะครับเก้าไร่ตรงนี้แปดไร่ครับ เนี่ยงามๆข้าวเขียวๆใส่ปุ๋ยได้เด้อพี่น้องหลังจากฝนตกเมื่อกี้พายุเข้าสี่ห้ามื้อเนาะครับ เปียกปล่อยกันหมดเลยนี่ครับที่เขียวๆแม่นเบิดเด้อพี่น้องไปสุดพุ่นเด้อครับใส่ปุ๋ยไว้สุดป่าแผกพุ่นเด้อพี่น้องครับ เนี่ย บ่งามเจ้าของเจ้าของเด้อพี่น้องนี่ของพี่ของน้องเพิ่นหน้าติดกันเพิ่นก็งามคือกันครับข้าวปีนี้อุดมสมบูรณ์ครับเพิ่นครับ เขียวไปฮอดพุ่นเด้อครับเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยเราคือกันครับ แต่ว่าหน้าผู้เจ้าของไทยนี่ครับนี่บริเวณนี้ก็นี่ครับเบิ่งเอารถนี่ สุดยอดข้าวครับ ไฮ่นาป่าทางน้ำเด้อพี่น้องอุดมสมบูรณ์นี่ครับน้ำมันจะเป็นน้ำแบบนี้แหละครับพี่น้ำใส่ปุ๋ยแล้ว ฝั่งนี้ของเพิ่นก็มีน้ำคือกันเด้อครับนี่ น้ำหลายปีนี้ฝนตกดีครับข้าวเสมอครับสม่ำเสมอครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยได้ประมาณสี่มื้อแล้ว ข้าวเริ่มเขียวครับนี่ เขียวอุดมสมบูรณ์ดีครับโอ้ยเบิ่งเลยพี่น้องนี่ ผู้ใดโสดได้อครับผู้ใดได้เป็นลูกเป็นเมียก็ ลูกกันบ่รังเกียจว่าเป็นลูกชาวไร่ชาวนาก็มาครับเนี่ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับนี่หมองมันเขียวนี่ก็สุดยอดอลังการงานสร้างแล้วครับเบิ่งเอารถนี่พี่น้องโอ้ยาวไปพุ่นครับ ที่แปดไร่ครับตรงนี้ของพี่น้องเพิ่นก็งามคือกันครับนี่ น้ำเต็มที่เต็มแดดนี่ครับมียามแลงบรรยากาศนี่ครับขึ้นไปพุ่นละโอ้ขึ้นไปพุ่น ข้างในมีอีกเก้าไร่เด้อพี่น้องพุ่นขึ้นไปพุ่นครับงามครับเป็นป่าป่าไผ่ปลูกไผ่ไว้ไผ่ออกหน่อออกหยังหลายครับนี่ แต่น้ำโอ้ย่างไปใส่ช่วงนี้ก็น้ำหลายเนี่ยเด้อครับนี่เขาโอ้ยอุดมสมบูรณ์บ่พี่น้องกาฬสินธุ์บ้านข่อย ว่าสิเป็นมันสำปะหลังบ่ว่าสิเป็นอ้อยบ่ว่าสิเป็นบักทันเด้อพี่น้อง พืชเศรษฐกิจของกาฬสินธุ์นี่บ่แพ้ไผเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่เป็นรองสองผู้ใดดอกครับพอได้อยากได้กินยามนี้เนาะครับเป็นเกษตรกรชีวิตชาวไร่ชาวนาก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่ ไร่นี่ก็ใส่ปุ๋ยแล้วประมาณสี่มื้อนี้ครับกำลังเขียวเลยพี่น้องนี่ครับกำลังถือปุ๋ยเขียวพุ่นเด้อครับไปพุ่นเด้อ เนี่ยครับไป